ขณะที่ย้อนไปนะคะเมื่อวานนี้ช่วงสายๆที่บริเวณริมถนนเกียกกายอาคารรัฐสภามีกลุ่มมวลชน2กลุ่ม ก็ทั้งต่อต้านทั้งสนับสนุนรัฐบาลมารวมตัวกันแสดงจุดยืนทางการเมืองค่ะ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือชื่อย่อคือครช.นำโดยคุณอนุสรณ์ อุณโณคณบดีคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยพร้อมกับมวลชนและแนวร่วมกลุ่มเยาวชนปลดแอกแสดงจุดยืนไม่เอารัฐธรรมนูญปี 60 ชูสโลแกนไม่แก้ไขเขียนใหม่เท่านั้น มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะทั้งแสดงละครการเมืองเผากงเต็กส่งรัฐธรรมนูญแล้วก็สลับสับเปลี่ยนปราศัยเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน จากนั้นก็ร่วมกันยื่นร่างพระราชบัญญัติประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้กับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทางพรรคฝ่ายค้านก็นำโดยคุณสุทินคลังแสงนะคะประธานวิปที่มารับเรื่องก็บอกว่าจะเร่งพิจารณารายละเอียดร่างที่กลุ่มครช.เสนอ ให้สสฝ่ายค้านร่วมกันลงชื่อเสนอยติมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในสัปดาห์นี้ ก็จบไปในส่วนของกิจกรรมกลุ่มนี้ ขณะที่ในอีกด้านหนึ่งก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มมวลชนที่ใช้ชื่อว่า กลุ่มศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบัน มายื่นเรื่องต่อสภาเหมือนกันค่ะแสดงจุดยืนให้ดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่มแล้วก็กลุ่มคนที่จับจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ในโลกออนไลน์ โดยกลุ่มนี้เขาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้ดำเนินการจริงจังปล่อยปละละเลยทำให้เรื่องมันบานปลาย เมื่อวานนี้ก็เป็นสองส่วนนะคะที่ แยกกันชุมนุมอยู่กันคนละฝั่งถนน มีตำรวจวางกำลังเอาแผงมากั้นกลางก็ไม่ได้มีการเผชิญหน้ากัน ในส่วนของกลุ่มนักศึกษาอาชีวะเนี่ยค่ะระบุถึงเหตุผลที่มารวมตัวกัน3เหตุผลนะคะ 1. บอกมีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มเจตนาไม่ดีต่อสถาบันอยู่เบื้องหลังการชุมนุมและส่งชุดความคิดที่ไม่ถูกต้องให้แก่เยาวชน 2. มีกลุ่มการเมืองพยายามจะสร้างวาทกรรมแบ่งพรรคการเมืองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายเผด็จการทำให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อระบอบการปกครองและ 3. มีการสร้างวาทกรรมแบ่งแยกความเป็นประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่สมควรดังนั้นกลุ่มนี้ก็เลยมีข้อเรียกร้องเช่นเดียวกันนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ช่วงหนึ่งท่านระบุว่าขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะทำให้ประเทศไทยดีกว่าเดิม ขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ประเทศจะได้เดินหน้า
เองก็เชื่อมั่นว่าเราจะใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลพยายามจะทำอยู่และทำต่อไปนะครับ เพื่อให้เกิดโอกาสในการจะพลิกฟื้นประเทศไทยให้กลับมาดีกว่าเดิม ซึ่งก็จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในการรวมไทยสร้างชาตินะครับ วันนี้โขนก็เลิกรบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้อง ทำไงดีให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วกันนะเพื่อทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้ไม่งั้นสถานการณ์ของโควิดมันก็จะเป็นตัวเหนี่ยวรั้ง เศรษฐกิจของเราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นความสงบเรียบร้อยเป็นสิ่งสำคัญผมคิดว่าคนไทยทุกคนเข้าใจดีตรงนี้นะครับ